สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอึ้งเจ้าของโรงแรมแปลกใจหนุ่มเช่าห้องครึ่งปีไม่ให้ใครเข้าเรียกตำรวจค้นเจอสมบัตินับล้านเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าเจ้าของโรงแรมเอะใจหนุ่มชาวจีนรายหนึ่งขอเช่าห้องพักนานครึ่งปีแต่ระหว่างเข้าพักไม่อนุญาตให้พนักงานทำความสะอาดเข้าไปในห้องเพื่อทำความสะอาดเด็ดขาดและมักขนของแปลกๆเข้าห้องเป็นประจำกระทั่งตำรวจเข้าค้นห้องพบสมบัติซ่อนไว้มหาศาลมูลค่าเกือบล้านบาทตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตดันหยางเมืองเจิ้นเจียงมณฑลเจียงซูของจีนโดยชายรายนี้จองห้องไว้เกือบครึ่งปีแต่มีคำขอกับเจ้าของโรงแรมว่าไม่อนุญาตให้พนักงานทำความสะอาดเข้าไปในห้องเพื่อทำความสะอาดผู้เช่าห้องอ้างว่าไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดห้องเพราะมันสะอาดมากยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากเป็นการเช่าระยะยาวเขาจึงมองว่าเป็นบ้านของเขาและไม่ต้องการให้คนแปลกหน้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ข้างในด้านเจ้าของโรงแรมเล่าอีกว่าผู้เช่ารายนี้ใช้ชีวิตไม่ปกติโดยเขามักจะขนของเข้าห้องบ่อยครั้งแต่เจ้าของโรงแรมและพนักงานเพียงคิดว่านี่ต้องเป็นนิสัยในการซื้อของจึงไม่ได้สงสัยอะไรเลยอย่างไรก็ตามทางด้านตำรวจเข้ามาติดต่อขอเข้าไปตรวจค้นห้องดังกล่าวโดยจากการวิเคราะห์และสืบสวนจากเบาะแสของตำรวจณที่เกิดเหตุชายรายนี้อาจเป็นโจรลักทรัพย์โดยวิธีที่เขาทำคือเขาเช่าห้องเพื่อเก็บสิ่งของที่ขโมยมาและหลบหนีเจ้าหน้าที่ได้อย่างง่ายดายภายหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วตำรวจพบว่าสิ่งของในห้องของนายหนิงเป็นทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปทั้งหมดซึ่งปรากฏอยู่ในบันทึกครบถ้วนด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงมีหลักฐานเพียงพอที่จะจับกุมชายดังกล่าวได้ขณะเดียวกันทางด้านตำรวจเผยอีกว่าผู้ต้องสงสัยได้รับสารภาพว่าเขาทำงานเป็นหัวขโมยเพื่อหาเลี้ยงชีพออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยเข้าออกเรือนจำ4ครั้งโดย3ครั้งโดนจับกุมในข้อหาลักทรัพย์ซึ่งโทษจำคุกนานที่สุดคือ15ปีทั้งนี้จากข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าภายในห้องเช่าของผู้เช่าหัวขโมยรายนี้มีทรัพย์สินมากกว่า20รายการรวมมูลค่าสูงกว่า 100,000 หยวนหรือราว 497,000 บาทซึ่งยังไม่รวมสินค้าที่เขาขายไปก่อนหน้านี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ